คืนนี้หากคุณยังไม่นอน หากรอบข้างเงียบสงัด และเงามืดเริ่มคืบคลานไปตามผนังห้อง จงระวัง เพราะสิ่งที่คุณกำลังได้ยินต่อจากนี้ อาจทำให้คุณไม่กล้าปิดไฟนอนอีกเลย ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าของผี รายการที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องเล่าขนหัวลุกจากประสบการณ์จริงและตำนานที่ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ เตรียมหัวใจของคุณให้พร้อม เพราะเสียงจากอีกฝั่งกำลังรอคุณอยู่ วันนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณแนน ชื่อเรื่อง เสียงเคาะยามตีสอง เราชื่อแนน เป็นพนักงานบริษัทธรรมดาคนหนึ่ง ที่ช่วงนั้นรู้สึกเหนื่อยล้ากับชีวิตในกรุงเทพ รถติด งานก็หนัก คนเยอะจนแทบไม่มีเวลาได้ยินเสียงของตัวเอง พอได้เวลาหยุดยาวช่วงเดือนตุลา ฉันตัดสินใจไปอยู่ต่างจังหวัดเงียบๆคนเดียวสักพัก และเลือกเช่าบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งในจังหวัดเชียงราย บ้านหลังนั้นอยู่ลึกเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางสวนลำไยและต้นไม้สูง บ้านเป็นไม้ยกพื้น หลังคาทรงไทย มีระเบียงหน้าบ้านที่มองออกไปเห็นหมอกบางๆยามเช้า ฉันรู้สึกผ่อนคลายมากในวันแรกๆ เหมือนได้คืนความสงบสุขของใจ แต่ความสงบนั้นอยู่ได้ไม่นาน คืนแรกที่ฉันได้นอน มันก็เริ่มขึ้น เวลาประมาณตีสอง ฉันสะดุ้งตื่นจากเสียง ก๊อก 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 มันเป็นเสียงเคาะประตูไม่ใช่เสียงลมหรือเสียงสัตว์แน่นอน มันชัดเจนจนเหมือนมีคนมาเคาะจริงๆ ฉันรีบลุกไปดูที่หน้าต่าง แต่ไม่เห็นใครเลย คิดในใจว่าอาจเป็นคนในหมู่บ้านมาเคาะผิดบ้าน หรือเด็กมาเล่นอะไรตอนกลางคืน พอมาเล่าให้ป้าออนเพื่อนบ้านวัย60กว่าๆฟังในตอนเช้า แกเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดขึ้นมาว่า ตีสองอย่าเปิดนะลูก ถ้าได้ยินเสียงเคาะตอนนั้น อย่าเปิดเด็ดขาด ฉันยิ้ม แล้วก็ขำในใจ คิดว่าแกเชื่อเรื่องผีสางแบบคนโบราณไม่คิดอะไร แต่คืนถัดมามันกลับมาอีก เสียงเคาะยังคงเป็นจังหวะเหมือนเดิม ก๊อก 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 แต่ครั้งนี้เคาะนานขึ้น และฉันสังเกตว่าตอนที่เสียงเงียบไปเหมือนจะมีเสียงหายใจแผ่วๆอยู่นอกบ้าน ฉันเริ่มนอนไม่หลับหัวใจเต้นแรง ทั้งหวาดกลัวและสับสน วันรุ่งขึ้นเลยถามป้าออนอีกครั้ง แกถอนหายใจแล้วเล่าเรื่องบางอย่างให้ฟัง เมื่อหลายปีก่อนบ้านที่หนูอยู่เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อฝ้าย เขาอยู่กับแฟนแต่วันหนึ่งแฟนทิ้งไปไม่บอกลา ฝ้ายเขาเลยเสียใจมาก จนเดินร้องไห้กลางดึก แล้วก็มาเคาะประตูบ้านชาวบ้าน ขอให้ช่วยแต่ไม่มีใครกล้าเปิด เขาบอกว่าเสียงมันฟังดูแปลกๆเหมือนเสียงผียังไงก็ไม่รู้ เช้ารุ่งขึ้นฝ้ายถูกพบว่าแขวนคอใต้ถุนบ้านหลังที่หนูอยู่ ตั้งแต่นั้นมาทุกตีสองคนที่อยู่บ้านนั้นจะได้ยินเสียงเคาะประตูทุกคืน ฉันขนลุกไม่รู้จะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ก็เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ หลายคืนต่อมาเสียงเคาะเปลี่ยนไป มันไม่ใช่เสียงเคาะธรรมดา มันเป็นเสียงเคาะและมีเสียงคนร้องไห้ แล้วก็เสียงกระซิบว่า ช่วยเปิดหน่อย เจ็บเหลือเกิน หนาว ฉันกลัว คืนหนึ่ง ฉันเริ่มทนไม่ไหว ตัดสินใจเปิดประตูออกไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงลมเย็นๆพัดสวนลำไยเบื้องหน้าเงียบกริบ ฉันตัดสินใจกลับเข้าบ้าน ปิดประตูแน่นหนา และเริ่มจุดธูปบอกกล่าว ฉันพูดว่า ถ้าคุณต้องการให้ช่วยอะไร ขอให้มาบอกในฝันนะคะ อย่าทำให้กลัวแบบนี้เลย คืนนั้น ฉันฝันเห็นผู้หญิงสาว ผมยาว สวมชุดนอนเก่าๆ สีซีด เธอยืนร้องไห้อยู่หน้าบ้าน ฉันเดินไปหา ถามว่าเป็นอะไร เธอบอกแค่ว่า แค่อยากให้ใครเปิดรับบ้าง ไม่อยากตายโดยไม่มีใครฟัง ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับน้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเศร้าอย่างประหลาด นับจากวันนั้นเสียงเคาะก็หายไป แต่ฉันจะไม่มีวันลืมแววตาของเธอในฝัน ที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า และความโดดเดี่ยวสุดขั้วหัวใจ บางครั้งผีก็ไม่ได้ต้องการหลอกเราเสมอไป พวกเขาแค่อยากให้ใครสักคนเปิดใจ และรับรู้ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่ที่นี่จริงๆ บางครั้งเสียงเคาะตอนกลางคืน อาจไม่ใช่แค่เสียงลมหรือการหลอกหลอนธรรมดา แต่มันอาจเป็นเสียงจากใครบางคนที่ยังรอให้เราเปิดใจและรับรู้ว่าเขายังอยู่ ตีสองคืนนี้ถ้ามีใครมาเคาะประตูบ้านคุณ คุณจะกล้าเปิดไหม ฝากติดตามช่องเรื่องเล่าของผีเพื่อฟังเรื่องผีหลอนๆได้ทุกวัน แล้วคุณล่ะเคยเจอเสียงเคาะกลางดึกบ้างคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย